Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. To you.
ดีของเรามาแล้วนะครับ เป็นไงต้นสบายดีเปล่า อาหญิงไม่พูด เอาไม่ใช่นะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งหลาย ๆ คนเข้าสู่เขาเรียกว่าเป็นชมรมสโมสรแม่บ้านทหารบกนะฮะ ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันที่บอกว่าเออพี่จันโทรบอกว่าน้องโอจ้าเดี๋ยวเราจะมาร่วมฉลอง Happy Birthday Style เอ่อ Colorful Party ให้น้องต้นที่สโมสร เอ่อทหารบก ถามพี่จันว่าพี่จันครับ เรามาฉลองกันในสไตล์ของแม่บ้านทหารบกกันหรือเปล่านะฮะสวัสดีคุณแม่นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือวันนี้พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ปูพรมแดงนะครับ จาก step ข้างล่างขึ้นมาชั้นสองนะครับ พอเดินขึ้นมาตกกระจายครับเขาบอกว่า colorful ผมว่าผมจัดเต็มแล้วนะฮะ ผมเห็นเหล่าเก้งกวางกระต่งกระต่าย ต้นคริสต์มงคริสต์มาสนะฮะมากันเต็มไปหมดเลยนะฮะถือว่าวันนี้ทุกคนจัดเต็มจริง ๆ ผมก็เลยเอ่อเราว่าเราจัดเต็มแล้วเราก็เลยดู drop ๆแปลกๆนะฮะเดี๋ยวว่าจะขออนุญาตกลับไปเปลี่ยนใหม่ก็คงไม่ทันแล้วนะฮะก็ได้แต่ขอยืมแว่นเข้ามาใส่ <laughs> ก็พอพอไหวไหมฮะ พอได้นะฮะถึงไม่ได้ก็คงไม่กลับไปเปลี่ยนแล้วล่ะครับ ก็ได้เท่านี้จริง ๆ อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาร่วมฉลองเขาเรียกว่าเป็นครบรอบวันเกิดตอนอายุ ห้าสิบสอง ปี อ้อกับเลข ยี่สิบห้า ปีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือน้องชายคนนี้เก่งมากเรียนจบแล้วขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ดูภาคภูมิใจเหมือนตัวเองเรียนจบเองนะฮะ <laughs> เราไม่เจอกันมากี่ปีฮะตั้งแต่จำได้ไหมตั้งแต่ปีแรกเราเจอกันแล้วใช่ไหมฮะสมัยนั้นน้องโอเนี่ยเอ่อ ต้องเรียกน้องโอถูกแล้วไง จะให้เรียกอะไรนะฮะเรียกพี่ก็ไม่ได้ต้องเรียกน้องโอสมัยนั้นน้องโอเนี่ย จะสังเกตว่า ยุคแรกๆที่เราเจอกันเนี่ยผมจะเป็นแบบปอยหวานอยู่นะฮะ จำได้ไหมใครจำได้บ้างผมจะแบบเป็นปอยหวานแล้วหัวโตๆนึกว่าสิงโตมานะฮะแผ่ขนมาด้วยต่างหากนะฮะตอนนี้ก็เปลี่ยนไปตามสภาพเมื่อกี้เดินเข้ามามีคุณแม่ท่านทักว่าโอ้น้องโอ ไปทำอะไรมาจ๊ะดูหน้าเด็กลงนะฮะก็เลยบอกคุณแม่ไม่ทำอะไรมามาแล้วคุณแม่ตื่นมาหน้าเป็นอย่างนี้เลยครับคุณแม่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องมีเครื่องมือแพทย์ช่วยเราได้นะฮะแล้วก็ประโคมกันเข้าไปก่อนนะครับเพื่อความดูดีเอาละตอนนี้อย่างที่หลายๆคนรอคอยแล้วเนี่ย น่าจะพร้อมแล้วนะฮะกับซุปเปอร์ต้นของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับซุปเปอร์ต้น
สวัสดีครับ ไม่ขึ้นไปได้ป่ะ
เออขึ้นมา
ใส่ชุดนี้แล้วไม่มั่นใจเลยอะ
เออ ฮะ
อะไรนะ
รอรอเออ
ประเด็นคือกางเกงมันรัดอยู่แล้วไง
เออ
แล้วไอ้สายนั้นมันดึงขึ้นไปอีกไง
สงสารกลัวกลัว
มันดู มันดูฟิตฟิตน่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็สงสารนะต้นจูเนียร์จะหายใจไม่ออกอยู่เหมือนกัน
ฮะ
นะฮะอ่ะมาเขาเชิญให้ต้นด้วยคร
สวัสดีครับสวัสัดีทุกคนนะครับ
บ น้องครับน้อง
วันนี้แปลกใจถ้าผมยืนโก่งตูดพูดนะครับ
เออ แก อันนี้ตั้งใจให้มันเบี้ยวเหรอ
ฮะ มันรัดมากเลยอ่ะ
เอามารัดมากใช่ไหมเออ
นะเอาเป็นว่าตามใจแฟนๆละพอละ
ถอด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 ข้างไม่ถอดข้างหลังออกไงเออถอดข้างหลังออกเออเออนั่นแหละฉลาดเด้งใส่หัวอีกนะฮะเออ
เออ ให้พูดเป็นคนเอาฮาไงเอาฮาเอาฮาเอาฮาดูจากการแต่งตัวคงต้องฮาแหละวันนี้ฮะ
เอาฮาเอาฮานะเอออุ้ย ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ต้น
ครับ
ทรงผมเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ
ทรงผมเปลี่ยนไปครับทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดครับผม
เออใช่ นะฮะดูดีขึ้นนะฮะ
ฮะ
อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าวันนี้เองเป็นการร่วมฉลองวันเกิดแล้วก็ กี่ปีนะปีนี้
ยี่ยี่ห้าแล้วยี่ห้าเต็ม
ไม่
ย่างเป็นจะพืชพอดี
เพศ
อะไร
เออ จริงๆจำได้ไหมฮะจริงๆแล้ววันเกิดต้นวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่
ยี่สิบสามแต่ว่า
แล้วมาจัดอะไรกันวันนี้ล่ะ
เขาเรียกว่าเอาเคสเอาเคส
เอาเคล็ดก่อนนะฮะเพราะเป็นวันดีไงเอ
เป็นวันดี
อ
วันที่ยี่สิบสามจะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเต็มที่
ใช่ครับอ่าฮะ
แน่
คือหลายๆคนผมสังเกตเห็นแล้วว่าตั้งแต่เดินเข้ามาประทานโทษนึกว่าอะไรสิงสู่อยู่โดยเฉพาะพี่จันนะฮะ
ทำไมฮะ อะไรเอ่ย
เดินเข้ามาตกใจโทรศัพท์หาเธอ
อันนี้เขารับจ็อบใครอยากได้ลูกโป่งลูกโป่งนี่บอกได้เดี๋ยวพี่ก็จะไปม้วนม้วนม้วน
เออ ฉันว่าเธออยู่แถว พวกสวนสนุกนะเออพอเดินมาเออโทรหาพี่จันโทรหาไม่เจอชีเดินออกมาหัวส้มแป๊ดมาขนาดนี้นะฮะ
อะไร ผมว่าหลายๆคนเครียดอะช่วงเนี้ย
เออ
ดูเก็บกดมากเลยวันเนี้ย
คือมีคุณเพื่อนเพื่อนคุณแม่เนี่ยบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าแฟนคลับน้องต้นเนี่ยเป็นแฟนคลับกลุ่มที่บ้าที่สุดแล้วเท่าที่มีได้เห็นเอ้ที่มีได้เห็นมานะฮะเพราะรู้สึกว่าเออให้ทำอะไรก็ทำหมดเธอดูนี่สิกวางเรนเดียร์จ๊ะ
อ่ะ เออ
ลุกสิจ๊ะกวางเรนเดียร์เธอลุกเออ พี่วิกกี้บอกว่าเธอไม่ใช่
คิดมากคิดมากช่วงนี้คิดมาก
เธอเธอไม่ใช่กวางเรนเดียร์เธอเป็นต้นคริสต์มาส
แต่มีอันนี้คือมาพร้อมไก่งวงเลยไง
นะฮะ
เป็นต้นคริสต์มาสพร้อมไก่อ๋อล้อเล่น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 นะครับ
สงสัยจะกินลมเข้าไปเยอะไม่ตอนมาขับซ้อนมอเตอร์ไซค์ไง
พี่ พี่เขาจัดเต็มทุกงานอยู่แล้วทุกงาน
จริงเหรอ ซ้อนมาเอ้ยปีที่แล้วไม่เห็นสองสองปีที่แล้วไม่ไม่ตัวเท่านี้นะ
วันนี้มี เออ ก็ขนาดไหนฮะ
ตัว ตัวใหญ่กว่านี้นิดหนึ่ง
ตอนนี้ผอมลงผอมลง
เออเปล่าล้อเล่นตัวเล็กกว่านี้แต่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาอ้าปากรับลมไง
เอาตัวเล็กกว่านี้
บวมเลยอ่ะตอนนี้เนี่ยอยากจะสวัสดีทักทายเซฮายอะไรพี่ๆแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นครอบครัวพวกเราบ้าง
อ่ะ สวัสดีครับทุกคนนะครับก็ไม่ได้เจอกันมองไม่ค่อยเห็นนะด้านหลัง สายตาสั้นด้วยนะครับก็วันนี้ไม่ได้เจอกันนานมากหลายคนเจอกันปีละครั้งนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานรวมญาติกันละกันนะ
ค่ะ ครับ ฮะ
เพราะว่าวันเกิดผมก็จัดมาทุกปีตัวเองก็เริ่มเบื่อแล้วนะครับวันนี้แต่ว่าวันนี้มันเป็นงานรวมญาติเหมือนได้เจอกับหลายๆคนที่เราไม่ได้เจอกันมานานแล้วรู้สึกว่าเออมันมาเจอกับครอบครัว่
ครับแล้วจะ ครับ ครับ ใช
ที่ใหญ่มากแล้วก็อบอุ่นมากวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมงานขอบคุณอีกครั้งครับผมขอบคุณครับ
ครับ วันนี้เราเจอญาติผู้ใหญ่เราจะมาร่วมแซยิดกันเลยนะฮะ
อ่า จัดสถานที่ถูกมากเมื่อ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 เช้าเพิ่งถ่ายมาเอง
ฮะ เออ
สมาคมแม่บ้านทหารบกนะ
ปานบอก <laughs> เห็นแล้วเอ๊ะเขาจัดกันที่นี่เนี่ยเขาอยากจะบ่งบอกอะไรหรือเปล่า
เอาเล่นมุกอยู่ตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เอง
เออนั่นแหละตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้นะข้างๆนะฮะอ่ะตอนนี้ก่อนที่เราจะไปทานอาหารเที่ยงร่วมกันเนี่ยเขาบอกว่ามีเกมเล่นเพราะว่าของรางวัลไม่รู้จะขนอะไรกันมามากมายนะฮะสปอนเซอร์ก็น่ารักเหลือเกินผู้ใหญ่ใจดีของเรามี
อะไรอะไร อะไรครับ อ่า อ่ามีสปอนเซอร์ด้วยทุกปีเราตอนนี้เราอัปเกรดแล้วเรามีเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วนะครับ
ใช่เยอะมากเลยนะฮะ
มียาหม่องนะครับผมยาหม่องน้ำ
ไม่มี เฮ้ย
อะไรไม่มีเหรอ
ไม่เกี่ยวกันมีเยอะมีหลายเจ้ามากนะครับ
มีมีมีเอ่ยชื่อเอ่ยเอ่ยชื่อสปอนเซอร์หน่อยแล้วกัน
อ่าได้นะครับ
มีไหมมีไหม
มีนะฮะอาจจะอาจจะไม่หมดแต่ว่าจะพยายามพูดให้หมดนะครับก็มีในส่วนของ Emporium นะครับมีในส่วนของนี่เลย
ได้ได้ได้ครับ
Body Grove นะครับแล้วก็มี
อ่าฮะ
แพทย์พิทยานะครับ
ครับผมแพทย์แผนโบราณมีไหมครับผมแพทย์แผนโบราณ
แล้วก็ ฮะ ไม่มี <laughs> แพทย์พิทยาและหนังสือเออแล้วมีอีกหลากหลายเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงกันไปเรื่อยๆแล้วกันเอ
อะไรอะไรอะไร ได้ได้ได้แต่แต่ทุกท่านมีของรางวัลมาแจกให้ให้เราด้วยนะ
อ ใช่ถูกต้องอ่ะตอนนี้เริ่มกันก่อนดีกว่าเราแจกอะไรกันก่อนดีฮะพี่ต้น
ครับ แจกแจกอะไรก็ได้พี่
อ้าว
ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
เออนั่นแหละนะฮะผมก็อ่ะตอนนี้เซตแรกก่อนนะฮะผมขออนุญาตแจกเป็น
มีเงินสดด้วยอ่ะ
ใช่มีเงินสดเนี่ยจะไปบอกเขาสิ
อุ้ย อะไร
จะเก็บเอาไว้
อันนี้อันนี้ไม่บอกใช่ไหมอันนี้ไม่แจกใช่ไหม
เออไม่บอกถ้าเป็นเงินสดเราจะไม่พูดนะฮะ
อ๋อได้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 
เริ่มมาจากเป็นกระเป๋า Body Glove นะครับแล้วก็เสื้อ Body Glove เลยครับกระเป๋า Body Glove หนึ่งใบครับเสื้อ Body Glove หกตัวนะฮะมาเลยครับ